เจ้าจอมเหมือนนก พกพิน บินหลงรัง
อืม แม่
เออ
ไงลูก
คุณปู่เป็นอะไรเป็นเปล่าครับ
อ๋อ ปู่ไม่ได้เป็นอะไรหรอก แต่ว่า เมื่อกี้ปู่หลับไปปู่ฝันถึงรอง
ฝันถึงน้องรองเหรอครับ
อืม ปู่ฝันว่า รองเข้ามาหาปู่ เข้ามาบอกกับปู่ว่าเขาจะมาอยู่กับปู่ต่อไปนี้เขาจะไม่ไปไหนอีกแล้ว อืม
เหรอครับ
อืม
ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าน้องรองคงจะใกล้กลับมาแล้วล่ะครับใจถึงได้กระวัดมาถึงคุณปู่ครับ
อืม อืม
คุณปู่นอนหลับต่อดีกว่านะครับ
อืม ปู่ปู่นอนอีกเหรอ อืมปู่เพิ่งตื่นนะนี่ เฮ้ย
คุณปู่หลับต่ออีกสักชั่วโมงนะครับนะฮะ
เออแล้วนี่มันกี่โมงกี่ยามกันแล้วล่ะเนี่ย
อ๋อตอนนี้ก็ บ่ายสาม บ่ายสามไหมครับ
อ่า อ๋อ
หลับนะฮะ
อืมนอนอีกอืม
ครับ
ขอบใจลูก
เธอคงเป็นห่วงคุณปู่นะรอง ถ้าอย่างนั้นจริงๆแล้วก็ ช่วยให้พี่ตามหาตัวเด็กจอมเจอทีเถอะ เขาจะได้มาอยู่เป็นเพื่อนคุณปู่แทนเธอไง
ดอกไม้เยอะแยะเลย สวยจัง แม่สั่งมาทำอะไรวะ
อ้าวข้าวดอกไม้มาส่งแล้วเหรอ
ค่ะ คุณแม่สั่งมาทำอะไรกันเนี่ยเยอะแยะเลย
เอามาจัดบ้านสิจ๊ะ นี่แม่สั่งจากร้านสุพรรณิกานะลูกนะที่นี่เขามีดอกไม้สวยๆเยอะเลยนี่เห็นไหมคาร์เนชั่นนี่สวยนะ
สวยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่จะจัดบ้านใช่ไหมคะ
อือฮึ
งั้นเดี๋ยวจอมช่วยนะคะ
เอาอะไร บอกกี่ครั้งกี่หนฮะไม่ใช่เจ้าจอมหนูคืออักษรวดี ลูกคนนี้จริงๆนะ
จอมอ๋อหนูหนูขอโทษค่ะ เดี๋ยวหนูช่วยคุณแม่นะคะ
ไม่ต้องจ้ะเดี๋ยวหนูไปแต่งตัวดีกว่านะอ่าวอนวอนวอนอ่ะ
คุณนายเรียกเหรอคะ
อืม เดี๋ยวบอกให้เด็กๆเตรียมตัวไปเสริมสวยนะ
ค่ะ
หนูขึ้นไปแต่งตัวลูกแล้วก็บอก พี่ๆให้เขาแต่งตัวด้วย
แต่งตัวไปไหนคะ
อ่ะเถอะแล้วไปเถอะไป
ป้า ป้า วันนี้เขามีงานอะไรกันเหรอ คุณนายนะสั่งดอกไม้มาเยอะแยะเลย
ก็มีงานนะสิ
มีงานเหรอป้า ถึงว่าสิ คุณสาวๆอ่ะกิ้วก้าวกันใหญ่เลย เนี่ยเห็นตัวเห็นแต่งตัวสวยกันเลยนะ นั่งรถคุณวอนออกไป เห็นว่าจะไปร้านเสริมสวยนะป้า ป้ารู้ไหมมีงานอะไรอ่ะ
<laughs> ก็งานถอนทุนคืนสิวะ หมดไปหลายแล้วนี่
อยากจะ มาวันนี้
เยอะ
อ๋อเหรอตกใหม่ๆเหรอ
ค่ะ สดใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ
จากปารีสเลยใช่ไหม
ค่ะจากปารีสทั้งนั้นเลยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้เด็กเอามาให้ลองเลือกดูไหมคะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
นะคะว่าชอบยังไงนะคะ
ดีค่ะ
อุ้ยตาย สวัสดีค่ะ โอ้ค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะพี่ค่ะอุ้ยคนสวยของพี่ก็มาด้วย เชิญค่ะนั่งก่อนนะคะหนูนั่งก่อน
หนูหน้าตาน่ารักจังเลยมาที่นี่บ่อยเหรอคะ
ไม่บ่อยหรอกค่ะ พวกพี่ๆเขามาบ่อย
อ๋อไม่น่าละถึงไม่ค่อยเห็น <laughs> เออหนูชื่ออะไรคะขอโทษนะที่ถามเพราะว่าหนูน่ะหน้าตาน่ารักดีดิฉันน่ะไม่มีลูกสาวนะจ๊ะอยากจะมีลูกสาวน่ารักเหมือนหนูสักคนนึง
ชื่อจอเออ ชื่อชื่ออัปสรวดีค่ะ
อับสรวดี <laughs> ชื่อเพราะจังเลยเอ๊ะหน้าหนูเนี่ยคุ้นๆจังเลย เหมือนใครนะ
หม่อมขาของหม่อมสงสัยต้องรอก่อนนะคะ เพราะว่าช่างประจำตัวหม่อมเพิ่งจะมาค่ะ
เป็นไรค่ะ
หนูขานะคะเชิญค่ะนะคะเชิญเลยนะคะคนสวยไป
แขกมากันเยอะแล้วนะเร็วๆเข้านะวอนบอกให้รีบๆหน่อย เสร็จแล้วลงไปเลยล่ะ
ฉันน่ะเสร็จแล้วย่า เธอล่ะ
ฉันสอบพอมียะ
ไปไหนมาพี่นิสา ฉัน ฉันแอบย่องไปดูมานะหนูเล็ก มีแต่ผู้ชายทั้งนั้นเลย เหรอ อืมแม่เขาจัดงานอะไรก็ไม่รู้นะ อย่างกับงาน งานเลิกคู่อย่างนั้นเลยล่ะ
เสร็จกันหรือยังจ๊ะ อ่ะเสร็จแล้วนี่ ไป มินิสาไปข้างล่างกัน
เออหนูเล็กล่ะ
หนูเล็กไหนอีกล่ะ อ๋อ หนูอับสรว่าดีอะเหรอ คุณแม่บอกว่ายังไม่ต้องลงไป ถ้าเผื่อจะให้ลงไปเมื่อไหร่นะจะขึ้นมาตามเองไป
อืม ไปเถอะนะ
อืม
ดูหน้าสิคะ เป็นไง ผิว เมื่อก่อนสิวเต็มหน้าเลย
เออแล้วสิวไหนหมด
อ้าวดิฉันจับอาบน้ำแร่แช่น้ำนมเป็นเดือน ขัดสีชีวิตอ้าวไม่ได้ อย่างแม่คนพวงเพชรนะคะเมื่อก่อนนี่อ้วนมาก ดิฉันสั่งเลยหนึ่งอาทิตย์เธอกินผักนะห้ามกินอย่างอื่นหมด เดี๋ยวนี้เป็นไงเชฟอื้อหือเห็นไหมคะ
ขอตัวเดี๋ยวนะ
ก็บอกแล้วไม่ได้ดิฉันไม่ได้
พี่ครับ
คะ
ผมได้ข่าวมาว่าคุณพี่ได้ลูกสาวคนใหม่มาอีกคนไม่ใช่เหรอครับ
นั่นแน่คุณเลขา แมงวันหัวเขียวที่ไหนมันไปกระซิบบอกแล้วคะ
กระซิบบอกท่านต่างหากแล้วครับ ท่านถึงให้ผมมาที่นี่ไงนะครับ ท่านยังพูดอีกนะว่าถ้าคุณพี่ยังคิดถึงท่านอยู่ก็ท่านจะมาเยี่ยมคุณพี่
ยังคิดถึงอยู่แล้วก็คิดถึงอยู่ตลอดเวลาสิคะแหมท่านดีก็ดิฉันจะตายไปแหม ไม่คิดถึงแล้วก็บอกให้ท่านรีบมากันแล้วกันนะคะ
เออไหนล่ะลูกสาวคนใหม่ของคุณพี่ให้ผมพบได้หรือยังนะครับ
ก็ได้ค่ะ แต่นี่เด็กจังเลยยังไม่เป็นสีภาษาเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวรอ อ่าวอนวอน อ่ะ ขึ้นไปตามอับสรข้างบน ตามไปมาหน่อยนะ โอ้โอ้โอ้ รอสักครู่นะคะ แล้วก็จะรับอะไร
ดีจะไม่เหรอโอ้โหแล้วไม่บอกแม่
นี่
อยากจะดู
ไม่ของดีข้างล่างก็อธิบายไปตั้งสองคนแล้วยังมีคนยังไม่ได้อธิบายไม่เอา
แล้วมีของดีไปเก็บข้างบนนี่
เด็กเด็ก
อยากอยากจะดูอ่ะ
ไม่รู้เรื่องบอกว่าเด็กเด็กเด็ก อ้าว
สอง
ลูกสาวคนเล็กของดิฉันมาแล้วค่ะ
อ๋อคนนี้เหรอ
ความเจ็บ สะสม เหมือนจมอยู่ใน น้ำตา